ทุกคนมีอะไรจะบอก วีว้า บัปป้ามาแล้ว กินพ่อเลย พ่อคิดถึงลูกมากเลยนะ อู้ อร่อยมากเลย แม่รู้สึกดีเกินไป นี่สินะที่เขาเรียกว่าได้เจอตัวที่ต้องการ มันรู้สึกดีแบบนี้นี่เอง จินเจอลูกพ่อ ไม่ใช่จินเจอลูกแม่ เป็นผู้หญิง แม่มาแล้ว อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่กำลังไป แป๊บหนึ่งนะลูก ลูกแม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เอาเฮ้ย ทำไมเป็นงี้ไปได้เรามันได้ 5ไม่ใช่หรอ หรือเมื่อกี้จินเจอไม่เห็น ยังไง แป๊บเจอ เฮ้ย กวนปะเนี่ย เมื่อกี้จินเจอเห็นแล้วไม่ใช่หรอ ฮะ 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 มันทำอย่างนี้แล้วมันจะเหลือฮะ เอ้ย แม่งกันไม่เนียนว่ะ แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้ก็เป็นวันจินเจอ ไปล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้ เออ เอาเป็นว่าตัดไปชั้น 5เลยดีกว่า อันนี้ ถ้ามันไม่หยุดไปก่อนเนี่ย แตกแล้วนะเนี่ย เออ เกือบแล้ว เมื่อกี้ ทิชามันกวาดพื้นอยู่หน้า โคตรเสียวเลย เฉียดมานิดเดียว อีกนิดนึงโดนตบแล้วเนี่ย แล้วก็ขอบคุณ daddy ด้วยที่ให้ครูกี้ที่ก็ไร้ประโยชน์เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กับเพื่อนอย่างเดียวอะ ไปอ่านมาละ skill เป็นยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นการวิ่งนี่มันเป็นการในการผ่านไอ้ชั้นหรือเปล่าเนี่ย ชั้นที่เราก็อารมณ์นี้ในตอนจะเข้าลิฟต์เนี่ย เฮ้ย แต่อันนั้นแบบมันเฉียดกว่าเฉียดแบบเฉียดเกือบโดนตบอะ แล้วทำไมแกถึงมาได้สองรอบเนี่ย ชั้น 3ถึงชั้น 5แกก็มาอีกแล้ว อ่ะ ดูสิ เป็นไง ดู เร็ว เร็วเร็ว แล้วก็จินเจอออกด้วย เร็ว อ่ะ เราจะ อ้อ ไม่ต้องสืบแล้วก็ได้ เห็นแล้วอ่ะ ส่วนมากชั้น 5มันเหมือนจะการันตีตัวอีเวนต์ แต่เหมือนไม่เชิง มันเหมือนการันตีแบบรูดี้มากกว่า รู้แหละว่ามันจะการันตีตัวอีเวนต์ แต่ส่วนมากมันเหมือนการันตีรูดี้มากกว่า ชั้นนี้คือรูดี้กับยัตตา ข้ามไปเลยเนาะ ทำไมมันต้องปั่นด้วยอ่ะ โอ้ แม่งการ์ดโคตร แปลก แยะ ไหนดูซิสูญหายและพบอะไรไม่รู้ โอ้ นี่มันของที่กากที่สุดเลยนี่ เจ๋งอยู่แหละ เมื่อกี้ แม่งแบบไอ้ฟินมองไม่เห็นจริงๆนะตอนนี้เนี่ย มันแบบกลมกลืนกับสีดำพื้นมาก แล้วเมื่อกี้ผมมองไม่ออก มันเหมือนเดินมาอยู่แถวๆนี้ในความคิดผมอะก็เลยแบบรูดอันนี้ไปให้สุดแบบ รูดแล้วมันรอดได้ไงไม่รู้นะแบบเมื่อกี้แบบมันจะตบผมได้อยู่แล้วอะ โอ้โหเมื่อกี้แม่งหัวใจเกือบวายเนี่ย ที่ฟรีไม่ได้ โอเค นี่พอใจเขาไปสี่รอบแล้วนะเนี่ย ก็ถือว่าดีอะ เดี๋ยวสี่รอบห้ารอบอะเออสี่รอบสี่รอบก็ได้ ไม่รู้อะไรไหมข้างกลางอะ หนึ่งโอ้ my god สองสามสี่โอ้ my god นี่มันเชิงกลางมะเนี่ย มันคืออะไรอะ โอเคอีกเครื่องนึงไม่ได้อยู่กลางนะโชคดีขึ้นมานิดเดียว แม่งไปอยู่ตรงจุดลำบากใจเว้ย โอ้ยตึงเกิน L ดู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 ไปดูกัน โอ้ดีอยู่นะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้อ่ะโอ้จินเจอ แม่มาแล้วลูกมาหาแม่ก่อน ฆ่าแม่งเลย เมื่อไหร่จะได้เนี่ยไม่นะ แม่งไม่ตรงวันนะนี่อังคารนี้ยังเป็นของวันที่19แต่นี่เป็นวันที่30แปลกดี จินเจอแม่มาแล้วแม่คิดถึงมากเลยนะ ลูก ลูกรักแม่รักลูกมากเลย จินเจอจินเจอนา ซี ว้าวว้าวว้าว โอ้โหดีใจเลย Thank you so much please เลยไม่ใช่จะพูดบ้าอะไรเนี่ย สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน